นี่เราขึ้นมาบน พระธาตุ เจดีย์ วัดเขาปูน มาคราวที่แล้วไม่ได้ขึ้น ดู พาชมวิว นะ โอ้นี่ทุ่งนาลมอันนี้ก็ลม นี่ทางรถไฟ โน่นสกายวอล์กอยู่นั่น ไม่เห็นคนขึ้นมาเห็นลองขึ้นมา ขับรถขึ้นมาก็ชันกันนะ โน่นวัดอะไรไม่รู้ ถ้าอยู่ขึ้นสกายวอล์กจะเห็นองค์พระนี่แหละ ตรงฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ นี่สกายวอล์กจะอยู่ตรงนี้ตรงเสาแดงๆเนี่ย นะสกายวอล์ก ตรงกลาง นี่วัดเขาถ้ำปูน เมื่อกี้นี่อยู่คาเฟ่วัดมีคาเฟ่อะไรอยู่ข้างล่างนะ เลยอยากจะรู้ว่าข้างบนนี่มันขึ้นมาไง นะอ๋อมีร้านมีอะไรอยู่ข้างล่างทางรถไฟอ่ะ โอ้ไม่มีคนขึ้นมานะ เห็นอะไรไม่รู้เขาไม่ขึ้นมา แต่เราถามเจ้าหน้าที่บอกขึ้นได้ เนี่ยรอบเลยรอบเลยเดินรอบเลย อ่ะ น่ะเมื่อกี้อยู่นั่นน่ะ ร้านนั่นน่ะ ข้างล่างนี่ บารมีคาเฟ่มีอะไรพวกร้าน มองขึ้นมาไม่มีคนมาเราก็ลองมาดูเมื่อกี้เขาเดินเข้าถ้ำ นึกว่าแต่มาทะลุนี่ มาหาเขามาหาเขา ดู โน่น วัดอะไรไม่รู้มันมีวัดอีก อ๋อวัดเมื่อกี้นี่แหละ เนี่ยขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ นี่ไงวัวอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้นึกว่าแต่ เนี่ยทางขึ้นมานี่ มาทางนี้ นี่วัดอะไร ไม่รู้หรือเปล่าเขาไม่ขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ แต่ทางตรงนั้นทางขึ้น มีวัวเข้าวัวมาเลี้ยงอยู่ตรงนั้นไง เดินขึ้นมาก็เหนื่อยกันนะให้ขับรถขึ้นมา เรามองขึ้นมาไม่มีคนเอ้ย โน่น มีเขาล้อมนะ